รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่พวกเราได้มาเจอกันในปีใหม่ปีนี้นะครับ เริ่มต้นปีใหม่แบบนี้นะครับ แน่นอนว่ารายการเกษตรนิวส์ สามสิบสอง กับผมหนุ่มจิระ ยังอยู่คู่กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ตั้งใจว่าจะทำอะไรในปีนี้ ขอให้นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีด้วยนะครับ เช็คเช่นเดียวกันครับ ฝากติดตามรายการพวกเราไปตลอดด้วยนะครับ วันนี้เรามาเจอกันครับในเช้าวันอาทิตย์ หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง เหมือนเดิม โดยเฉพาะในช่วงแรกของเรานะครับ กับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์ มีข่าวสารอะไรน่าติดตามบ้างนั้น ไปชมพร้อมกันได้เลยครับ
ผอ.ฉก.พญานาคราช ลั่น ยางเถื่อน เลิกซะ หยุดซะ ผมเอาจริง
ให้เลิกซะให้หยุดซะครับ เพราะว่าท่านธรรมนัสท่านเอาจริง ผมก็ต้องเอาจริงนะครับ
จากสถานการณ์ราคายางพาราในประเทศไทยตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งปัญหาหลักอย่างหนึ่งที่ทำให้เสถียรภาพของยางพาราไม่แน่นอน คือการลักลอบนำเข้าเพื่อค้าขายยางพาราเถื่อน โดยเฉพาะในพื้นที่ตามแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเมียนมาและมาเลเซีย พลตำรวจตรีมนตรีแป้นเจริญ ผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจสืบสวนปราบปรามการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร หรือที่รู้จักกันในนาม ฉก.พญานาคราช อธิบายถึงผลกระทบของการลักลอบค้ายางพาราเถื่อน ต่อเสถียรภาพราคายางพาราว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของ Demand Supply เมื่อราคายางในประเทศมีราคาสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีศักยภาพปลูกยางได้เหมือนกัน จึงมีขบวนการพยายามลักลอบนำเข้ายางที่ปลูกในประเทศเพื่อนบ้าน มาแอบอ้างขายเป็นยางที่ปลูกในประเทศไทย เพื่อให้ได้ส่วนต่างที่มากขึ้น ส่งผลให้ยางที่ปลูกในประเทศไม่สามารถส่งออกค้าขายได้ ราคาจึงผันผวนตกต่ำลง ซึ่งการตรวจสอบปราบปรามจะทำได้ยาก เพราะเมื่อถูกลักลอบนำเข้ามาแล้ว จะพิสูจน์ทราบได้ยากมาก ว่าอันไหนคือยางในประเทศ อันไหนคือยางที่ลักลอบนำเข้า
เราใช้กฎหมายศุลกากรเป็นหลักนะครับ การลักลอบสินค้าผ่านแดนโดยไม่ผ่านวิธีการทางศุลกากรพวกนี้นะฮะทีนี้พอเข้ามาแล้วเนี่ย ยางก็คือยางมันมันมันพิสูจน์สัญชาติลำบากแต่ว่าเรามี เราทำการสืบสวนไปแล้วเรารู้ตัวละครหมดแล้วนะครับ ทั้งจังหวัดกาญจนบุรีทั้งจังหวัดระนองเนี่ยตัวละครที่ดำเนินการเนี่ยเป็นขบวนการขนาดไหนมีใครอยู่หนุนหลังมีเจ้าที่รัฐคนไหนอะไรเงี้ยนะครับ เรามีข้อมูลเราเตรียมการไว้หมดแล้ว นะครับ ถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยนะครับ ผิดคหนังคาเขาผมดำเนินการเนี่ยอย่าลืมว่าความผิด ทางศุลกากรเนี่ย มันเป็นความผิด ที่สามารถดำเนินคดีฐานฟอกเงินได้
ผู้อำนวยการฉกพญานาคราชยังกล่าวเสริมทิ้งท้ายอีกว่า ขอให้เกษตรกรหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรทั้งหลาย มั่นใจได้ว่าฉกพญานาคราชจะทำงานแบบตรงไปตรงมา ไม่มีรับผลประโยชน์ หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการใดๆทั้งสิ้น มีแต่จะทำลายขบวนการเหล่านี้ให้หมดสิ้นไป และชุดนี้เป็นชุดเฉพาะกิจที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแต่งตั้งขึ้นมาเอง จึงขอเตือนข้าราชการที่ไปยุ่งเกี่ยวกับขบวนการเหล่านี้ด้วย ให้เลิกทำ เพราะหากมีหลักฐานจับได้คาหนังคาเขา จะดำเนินตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
นะครับแล้วก็ขอให้ เกษตรกรนะครับ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรทั้งหลายเนี่ยครับให้มั่นใจนะครับ เราทำงานแบบตรงไปตรงมาไม่มีรับผลประโยชน์หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามีแต่จะทำลายขบวนการพวกนี้ให้หมดสิ้นไปขอให้พี่น้องเกษตรกรมั่นใจนะครับว่าสิ่งที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสทำอยู่นะครับโดยการตั้งชุดฉกพญานาคราชเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับสามารถช่วยเหลือเกษตรกรประเทศไทยได้นะครับขอเตือนข้าราชการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการพวกนี้ด้วยนะครับว่าให้ให้เลิกซะให้หยุดซะนะครับ เพราะว่า ท่านธรรมนัสท่านเอาจริง ผมก็ต้องเอาจริงนะครับ
ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ชาวนาในหลายพื้นที่เริ่มตั้งคำถามเดียวกัน เมื่อข้าวที่ปลูกตามการส่งเสริมกลับไม่สามารถขายได้ในระบบตลาด ข้าวชนิดนั้นมีชื่อว่าข้าวหอมสยาม ข้าวที่ถูกมองว่าเป็นทางเลือกใหม่ แต่กำลังกลายเป็นภาระของคนปลูก เมื่อปลายทางการขายยังไม่ชัดเจน ข้าวหอมสยามเป็นข้าวที่มีกลิ่นหอม ชื่อใกล้เคียงกับข้าวหอมมะลิ ทำให้เกษตรกรจำนวนหนึ่งเข้าใจว่าเป็นข้าวในกลุ่มตลาดเดียวกัน แต่เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว ผลผลิตจำนวนมากกลับถูกปฏิเสธจากโรงสี ไม่ใช่เพราะคุณภาพไม่ดี แต่เพราะยังไม่อยู่ในระบบตลาดหลัก คำว่าขายไม่ได้ จึงไม่ใช่ปัญหาปลายเหตุ แต่เป็นสัญญาณของระบบที่ยังไม่พร้อม ข้อมูลจากหน่วยงานด้านการเกษตรระบุว่า ข้าวหอมสยามมีการปลูกจริงและขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เฉพาะปีการผลิตล่าสุดมีพื้นที่ปลูกรวมกว่า สองพันหกร้อย ไร่ กระจายในหลายจังหวัด ทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตัวเลขนี้สะท้อนชัดว่า นี่ไม่ใช่การปลูกทดลองในวงจำกัด แต่เป็นการลงทุนจริงของเกษตรกรที่เชื่อว่าผลผลิตจะมีตลาดรองรับ ปัญหาสำคัญอยู่ที่ความเข้าใจระหว่างต้นทางและปลายทาง ในฝั่งเกษตรกร ข้าวหอมสยามถูกมองว่าเป็นข้าวหอมที่น่าจะขายได้ไม่ต่างจากข้าวหอมมะลิ แต่ในฝั่งตลาด ข้าวชนิดนี้ยังไม่ได้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ทั้งในด้านมาตรฐานและระบบการค้าข้าว ช่องว่างตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด สำหรับโรงสี การรับซื้อข้าวไม่ได้ดูแค่คุณภาพเมล็ด แต่ต้องดูตลาดปลายทางเป็นหลัก ข้าวที่ยังไม่มีราคากลาง ไม่มีตลาดรองรับที่ชัดเจน และยังไม่อยู่ในระบบการค้าหลัก ย่อมหมายถึงความเสี่ยง โรงสีจำนวนมากจึงเลือกไม่รับซื้อ มากกว่ารับมาแล้วไม่รู้จะขายให้ใคร นี่ไม่ใช่การปฏิเสธชาวนา แต่เป็นการปฏิเสธความเสี่ยงที่ระบบยังไม่สามารถจัดการได้ แต่ในขณะที่ระบบเลือกหลีกเลี่ยงความเสี่ยง คนที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้กลับเป็นเกษตรกร ชาวนาลงทุนไปแล้ว ทั้งค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าแรง และต้นทุนการผลิตตลอดฤดูกาล เมื่อขายไม่ได้ ความเสียหายจึงเกิดขึ้นทันที โดยไม่มีระบบใดรองรับหรือชดเชยความเสี่ยงนั้น คำถามสำคัญจึงไม่ใช่ใครผิดใครถูก แต่คือในวันที่มีการส่งเสริมให้ปลูก มีการวางแผนตลาดปลายทางแล้วหรือ มีการสื่อสารชัดเจนหรือไม่ว่าข้าวชนิดนี้สามารถขายให้ใคร และขายในระบบแบบใด เพราะการส่งเสริมที่ดีไม่ควรจบแค่การปลูก แต่ต้องไปถึงวันที่ขายได้จริง กรณีข้าวหอมสยาม สะท้อนปัญหาคลาสสิกของภาคเกษตรไทย เมื่อการส่งเสริมเดินเร็ว แต่ระบบตลาดเดินช้ากว่า เมื่อเกษตรกรก้าวไปข้างหน้า แต่ปลายทางยังไม่ถูกปูทางไว้ ความเสี่ยงจึงไม่หายไป แต่ถูกผลักมาอยู่ที่คนปลูก ข้าวหอมสยามอาจไม่ใช่ข้าวที่ผิดพลาด ชาวนาก็ไม่ใช่คนที่ตัดสินใจผิดพลาด แต่การส่งเสริมที่ยังไม่พร้อมทั้งระบบกำลังทำให้ความหวังของคนปลูกกลายเป็นความเสี่ยงที่ต้องแบกรับเพียงลำพัง
และนี่คือข่าวสารที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงแรกของรายการนะครับ ส่วนช่วงหน้ากับช่วงประตูสู่อาชีพ มีอาชีพอะไรน่าสนใจบ้างนั้น อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ